สายหมอกหนาปกคลุมเทือกเขาสูงชัน บดบังแสงตะวันยามเช้าไว้จนมิด เสียงนกร้องดังระงมท่ามกลางความเงียบสงัด บนยอดเขาสูงเสียดฟ้า นั่นคือปราสาทร้างแห่งขุนเขา ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเรื่องราวลี้ลับและตำนานโบราณ เชนนักโบราณคดีหนุ่มไฟแรง เดินทางมาถึงปราสาทร้างแห่งนี้ด้วยความตื่นเต้น เขาใฝ่ฝันมาตลอดที่จะได้ไขปริศนาของสถานที่แห่งนี้ ตำนานเล่าขานว่าปราสาทที่แห่งนี้นั้นถูกสาปแช่ง ผู้คนมากมายที่กล้าเข้ามาล้วนหายสาบสูญไร้ร่องรอย เหลือเพียงความเงียบงันและความน่ากลัวที่ปกคลุม เชนไม่เชื่อในคำสาปแช่ง เขามั่นใจว่ามีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ที่นี่ รอการค้นพบ เขาหยิบเข็มทิศและแผนที่เก่าออกจากกระเป๋าเป้ เริ่มต้นการสำรวจปราสาทร้าง ประตูเหล็กขนาดใหญ่สนิมเกาะหนาแน่นปิดกั้นทางเข้า เชนพยายามหาทางอื่น เขาเดินวนรอบปราสาทสังเกตเห็นรอยแตกบนกำแพงหินเก่าๆ เขาใช้ค้อนทุบอย่างแรง หินบางส่วนร่วงหล่นลงมา เผยให้เห็นช่องว่างแคบๆ พอที่จะมุดตัวเข้าไปได้ เชนก้มตัวมุดผ่านช่องว่างเข้ามาสู่ความมืดมิด เขาใช้ไฟฉายส่องทางเดินผ่านทางลับที่คดเคี้ยว กลิ่นอับชื้นและฝุ่นตลบโชยมาแตะจมูก เสียงน้ำหยดดังระงมสร้างบรรยากาศน่ากลัว ในที่สุด เขาก็มาถึงห้องโถงใหญ่ใจกลางปราสาท แสงไฟฉายสาดส่องไปยังผนังหินที่เต็มไปด้วยรูปภาพโบราณ ภาพวาดเหล่านี้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตอันรุ่งเรืองของปราสาท เกี่ยวกับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ราชินีผู้เลอโฉม และสงครามนองเลือด เชนเพ่งมองภาพวาดอย่างสนใจ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากข้างหลัง เขาหันควับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น บอกให้เขาออกไปจากที่นี่ เชนเริ่มรู้สึกหวาดกลัว เขาอยากจะวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับหนักอึ้ง ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกระซิบดังก้องกังวาน รอบตัวเขาเต็มไปด้วยความมืดมิด เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างจ้องมองเขาอยู่ ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าก็สาดส่องเข้ามาในห้องโถง ประตูเหล็กขนาดใหญ่ถูกเปิดออก ชายชราคนหนึ่งยืนอยู่ตรงประตู ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ชายชราถามด้วยน้ำเสียงแหบพร่า เชนกลืนน้ำลาย พยายามรวบรวมความกล้า ผม ผมมาเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของที่นี่ ชายชราหัวเราะอย่างเยาะเย้ย ไม่มีประวัติศาสตร์อะไรที่นี่ ที่นี่มีแต่คำสาปแช่ง เจ้าควรออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะสายเกินไปซะ เชนลังเล เขาอยากจะหนี แต่เขาก็อยากรู้ความจริงเกี่ยวกับปราสาทร้างแห่งนี้ เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจเลือก เชนยืนนิ่ง มองชายชราอย่างหวาดกลัว เขารู้สึกถึงพลังชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากชายผู้นี้ แต่เขาก็อยากรู้ความจริงเกี่ยวกับปราสาทร้างแห่งนี้ เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจเลือก ผมผมไม่กลัวคำสาปแช่งของคุณ เชนพูดเสียงสั่นเครือ ผมมาที่นี่เพื่อค้นหาความจริง ผมต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ชายชราหัวเราะอย่างเยาะเย้ยอีกครั้ง เจ้าโง่เขลาจริงๆ คิดว่าเจ้าจะรอดชีวิตจากคำสาปแช่งของข้าได้หรือไง คนมากมายที่กล้าเข้ามาล้วนหายสาบสูญไร้ร่องรอย เจ้าก็เป็นเหมือนพวกเขานั่นละ่ะ เชนไม่สนใจคำขู่ของชายชรา เขาเดินเข้าหาชายชราอย่างกล้าหาญ ผมจะไม่หนี ผมจะไขปริศนาของที่นี่ให้กระจ่าง ชายชราโกรธจัด เขาตะโกนเสียงดัง เจ้าต้องตาย เขาคว้าไม้เท้าเก่าขึ้นมา ฟาดลงมาที่เชน เชนหลบได้ทัน ไม้เท้าฟาดไปโดนกำแพงหิน เสียงดังสนั่นก้องไปทั่วห้องโถง เชนใช้โอกาสนี้วิ่งหนี เขาพยายามหาทางออกจากปราสาท แต่ประตูเหล็กขนาดใหญ่ยังคงปิดตาย เขาเดินวนไปวนมาอย่างสิ้นหวัง จู่ๆ เขาก็สังเกตเห็นประตูลับเล็กๆ บนผนังหิน เขาเปิดประตูออกและพบกับบันไดวนที่ทอดยาวลงไปด้านล่าง เชนตัดสินใจลงไปตามบันได เขาเดินลงไปเรื่อยๆ บรรยากาศอึดอัดน่ากลัว เสียงน้ำหยดดังระงม กลิ่นอับชื้นโชยมาแตะจมูก เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างติดตามเขาอยู่ ในที่สุด เขาก็มาถึงห้องใต้ดินขนาดใหญ่ ใจกลางห้องมีแท่นหินขนาดใหญ่ บนแท่นหินมีหนังสือโบราณวางอยู่ เชนเดินเข้าไปหาหนังสืออย่างช้าๆ เขาเปิดหนังสือออกและเริ่มอ่าน หนังสือเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปแช่งที่เกิดขึ้นกับปราสาทร้างแห่งนี้ กษัตริย์ผู้โหดร้ายปกครองปราสาทด้วยความกลัว เขาฆ่าผู้คนมากมายเพื่อรักษาอำนาจของเขา เมื่อเขาตายวิญญาณของเขาก็ถูกสาปให้ถูกกักขังอยู่ในปราสาทตลอดไป เชนอ่านหนังสือจนจบ เขาเข้าใจความจริงทั้งหมดแล้ว เขารู้ว่าชายชราที่เขาพบคือวิญญาณของกษัตริย์ผู้โหดร้าย วิญญาณของกษัตริย์ต้องการฆ่าทุกคนที่กล้าเข้ามาในปราสาท เพื่อปกปิดความลับอันดำมืดของเขา เชนตัดสินใจทำลายหนังสือโบราณ เขาคิดว่าถ้าหนังสือถูกทำลาย วิญญาณของกษัตริย์ก็จะถูกปลดปล่อยจากคำสาปแช่ง ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าก็สาดส่องไปทั่วห้องใต้ดิน วิญญาณของกษัตริย์ปรากฏตัวขึ้น เขาร้องโหยหวนด้วยความโกรธ เขาพยายามจะโจมตีเชน เชนกลัวจนตัวสั่น แต่เขารู้ว่าเขาต้องต่อสู้ เขาหยิบก้อนหินก้อนหนึ่งขึ้นมา ขว้างไปที่วิญญาณ ก้อนหินโดนหน้าผากของวิญญาณ วิญญาณกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และหายตัวไปทันใด เชนยืนนิ่ง หายใจแรง แล้วก็กลับสงสัย แค่โยนก้อนหินเท่านั้นหรือ <laughs> เชนหัวเราะ เขาทำลายหนังสือโบราณสำเร็จ วิญญาณของกษัตริย์ถูกปลดปล่อยจากคำสาปแช่ง เชนเดินขึ้นไปยังชั้นบน เขาเปิดประตูเหล็กขนาดใหญ่ และเดินออกมาจากปราสาทร้าง แสงแดดสาดส่องลงมา เขารู้สึกโล่งใจที่ได้หนีออกจากสถานที่อันน่ากลัวแห่งนี้ แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาอบอุ่นไปทั่วร่างกาย เสียงนกร้องดังไพเราะ บรรยากาศช่างแตกต่างจากความมืดมิด และอึดอัดภายในปราสาทราวกับคนละโลก เขาหันกลับไปมองปราสาทร้างอีกครั้ง ปราสาทเก่าแก่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูง ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของอดีตอันเลวร้าย เขารู้สึกดีใจที่ได้ไขปริศนาของสถานที่แห่งนี้ และปลดปล่อยวิญญาณของกษัตริย์ผู้โหดร้าย เชนเก็บกระเป๋าเป้เตรียมออกเดินทาง เขาตั้งใจว่าจะเขียนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น บันทึกไว้เป็นหลักฐาน และเตือนใจผู้คนให้อยู่ห่างจากปราสาทร้างแห่งนี้ เขารู้ว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายซ่อนอยู่บนโลกใบนี้ รอการค้นพบ เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ และไขปริศนาที่รออยู่เบื้องหน้า